thaithai Mouth to Mouth
ยังอยู่กันในช่วงของ thaithai Mouth to Mouth นะคะ ยังร่วมสามารถพูดคุยนะโทรศัพท์เข้ามาทางด้านหน้าไมค์หรือว่าฝากเพลงไว้หลังไมค์ก็ได้ ทาง Facebook เอ่ยทาง ไลน์ เอ่ยขอเข้ามาได้ทุกๆช่องทางกันเลยนะคะ ช่วงนี้ของเราค่ะ เอาเป็นว่าขอแสดงความยินดีด้วยกันละกันสำหรับพี่ชายท่านนี้นะคะ มักจะมาเยือนไทยๆของเราบ่อยมากๆด้วยสำหรับพี่จ่อยรวมมิตรนั่นเองค่ะ ที่ล่าสุดเนี่ยเห็นว่าได้รับรางวัลอีกแล้วนะคะ แต่ว่าคราวนี้เขาจะได้รับรางวัลอะไร ไม่รอช้าติดตามในข่าววันนี้ค่ะ จ่อยรวมมิตรรับรางวัลครุฑปรเมศวรสาขาศิลปินตัวอย่าง โอ้โห รางวัลการันตีของพี่จ่อยเนี่ยเยอะจริงๆ คุณผู้ชมคะสำหรับพี่จ่อยรวมมิตรคงชาตรีหรือว่าคุณจ่อยไมค์ทองคำนะคะ ศิลปินจากค่ายของยุ้งข้าวเรคคอร์ดค่ะ ในครั้งนี้พี่จ่อยเองก็เข้ารับรางวัลครุฑปรเมศวรนะคะ สาขาศิลปินตัวอย่างค่ะ แล้วก็ยังมีอีกหลายท่านเลย มีคุณบีสวิทโอ้นี่ก็หล่อเหมือนเดิมนะคะ คุณป้อง-ภักดิ์ภูมินะคะ คุณเดี่ยว-เสกสรรนะคะ รับรางวัลในสาขานักแสดงผู้ทำประโยชน์ให้กับสังคมค่ะ จัดขึ้นณหอประชุมคุรุสภากระทรวงศึกษาธิการเมื่อวันก่อนนั่นเองนะคะ โดยทางด้านของ พี่จ่อยของเราเนี่ยก็ได้มีการกล่าวด้วยนะคะ บอกว่าขอบคุณรางวัลอันทรงเกียรติ ขอบคุณต้นสังกัดยุ้งข้าวเรคคอร์ด ขอบคุณรางวัลครุฑปรเมศวร ขอบคุณมากๆครับ ขอมอบรางวัลพร้อมกับสิ่งดีๆ ร่วมกันให้กับทุกคนนะครับ นี่นะคะ เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งรางวัลที่พี่จ่อยเขาได้รับนะคะ แต่ละรางวัลเนี่ยโอ้โหเรียกว่าเยอะแล้วก็ทรงคุณค่านะคะ เหมาะสมจริงๆที่พี่จ่อยเขาได้รับในครั้งนี้ ก็ขอแสดงความยินดีกับพี่จ่อยอีกครั้งหนึ่งด้วยนะคะ ขอบคุณภาพประกอบกันด้วยนะคะ กับทางยุ้งข้าวเรคคอร์ดค่ะ
thaithai Mouth to Mouth